โอ้โห
Let's fight together.
มันสีขาวจั๊วะเลยว่ะ ชอบว่ะอะไรที่มันสีขาวๆเนี่ย มันช่างแบบว่าดูหล่อดู handsome อ่ะ มันช่างดู handsome ไหม มานะฮะแล้วก็ในคลิปที่ผ่านมาทุกคนนะเราได้เปิดเทพปีซึมหรือว่าพี่แอคของเราไปแล้วทุกคนนะ EP 2 เนาะเดี๋ยวในคลิปนี้ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเอาเทพปีซึมหรือว่าพี่แอคของเราเนี่ยไปเล่นในเกมกันบ้างดูซิว่าในเกมเนี่ยพี่เขาจะแอคจะหล่อสักแค่ไหนก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยงั้นฝากคนหนึ่งไลค์กันด้วยนะฝากกด subscribe ผมด้วยนะฮะแล้วก็คิดจะ UC คิดมี UC คิดจะเอา UC ไปเปิดอะไรก็ตามแต่สามารถจะได้เลยที่ XP Game Store นึกถึง UC นะฮะนึกถึง XP Game Store อย่าลืมมาจากกล้วยแมนด้วยนะฮะเขาจะได้จ้างผมต่อนะจ๊ะงั้นไม่รอช้าทุกคนเดี๋ยวเราเข้ารับชมสำหรับพี่เทพพี่แอคพี่หล่อพี่ปีซึมเทพปีซึมของเราทุกคนครับในเกมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยทุกคน let's go กันเลยไปกันเลยครับคำถามเอ้ยไม่ใช่คำถามสิคือเราจะต้องมีเหรียญเยอะๆให้เขาสร้างถ้าเรามีเหรียญน้อยเขาจะสร้างไม่ได้ถ้ามีสักประมาณสักแสนสองแสนอะไรเงี้ยเผื่อไว้ ถ้าหากว่าอยากแบบเวลบ้านเยอะๆนะเพราะว่า
ลุยพร้อมกัน
ยิ่งเวลมันเยอะมันก็จะอัพ
สวัสดีครับ
แต้มด้วย
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบพับจี <laughs>
โอเค
Help!
มาแล้วจ้า น้องไปในขำๆอุ้ย
Awesome.
ขำขำ ขำขำหาหนังฉาก เฮ้ยฉันได้ยินเสียงข้างหน้านะ ฉันได้ยินเสียงหน้าฉัน อยู่ตรงนี้อ่ะ เพื่อนรัก
Watch out!
นายเอาไหม อู้อู อย่ามาอุ้ยโหเจ็บมาก อุ้ยไม่น็อก โคตรซ่าจัดๆ เอาดีลากร้อยไง เฮ้ย ตุยยากจังวะ
Help!
เฮ้ยบาสิคุง
Awesome.
Winner winner chicken dinner.
โดนใครยิงวะ เบอร์สี่
It's safe here.
อย่ามาห้าวไอ้น้อง
Save me! Got it.
อย่ามาห้าวไอ้น้องขำๆว่ะ อยากจะขำว่ะเป็นภาษาอิตาลี อย่ามาห้าวอย่ามาห้าวเป้งไอ้หนุ่ม
I need a grip. Awesome.
พอดีพี่ใส่ชุดทองมาใหม่ไว้น้อง พี่มันก็จะคนแปลกๆนะโทษทีว่ะ อีเวนต์มังกรอยู่ตรงไหนครับพี่อีเวนต์มังกรอยู่ตรงซ้ายสุดเลยครับน้องซากิ อยู่ตรงนี้นะครับน้องชายอยู่ตรงนี้ตรงนี้ฉันได้อยู่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เราลองไปตรงเนี้ยจะเจออยู่ ขวากัน นิ่งไว้ เขาเดินมา ข้างบนเหรอข้างหน้า
Awesome.
โอ้ซัม มีคนน็อกเหรอ มีรูปเท้าขึ้นมา อุ้ย ร้านไม่ทัน ข้างหน้ามีหนึ่งคนเฮ้ย หลุดเหรอ หลุดก็เฮียละ เอาไปหนึ่งขำๆ อุ้ย โหมีคนข้างบนว่ะ ลงมาแล้วเหรอบนหัว เจอเขา เฮ้ลงไปแล้ว โอเคขอบคุณมากสำหรับข้อมูลสกายอยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไงน้อง ขออนุญาตเลย เดี๋ยวดูสิ เชดโคตรสวยเลยอะดูดิ มันต้องอย่างนี้ดิวะมันจะคุ้มค่าวะ เนาะ โคตรสวยสโคปอะ โคตรสวยจัด อะ
I got supplies.
เฮ้ยเอ้า ไม่มีคนเปิดหรอวะคนนี้ก็มีคนเปิดไปแล้ว ขอบคุณนะครับ ไปกันเลย ไม่ได้ยินเสียงฝั่งนี้นะเมื่อกี้
ไปที่เขตปลอดภัย Awesome.
ไปที่เขตปลอดภัย ขออนุญาตคูณ3ก๊อตดิ ไม่แม่นได้หรอดีกว่า โอ้โหเพื่อนรักเองยิงทำไมวะ <laughs> เฮ้ย เราจะโชว์คูณ3ของเรานะเว้ยเฮ้ยทำไมวะ ขำขำ ขำขำไปหนึ่งตัว ขอบคุณนะครับสวยเนาะโคตรสวยเลยอ่ะโอ้โหแบบโคตรคุ้มมากรู้สึกว่าเราคุ้มมากอ่ะสำหรับการจัดสโคปมาครั้งนี้อ่ะ
ไปที่เขตปลอดภัย
โคตรสวยจัดด้วยเรามีโฮโลป่ะวะ แต่ไม่มีโฮโลแล้วอะ อยากเห็นโฮโลเป็นไงโฮโลวะ อยากเห็นโฮโลอะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับน้องบางออนที่ไม่ใช่บังเอิญแล้วก็ไม่ใช่บังกะโลด้วย ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณสำหรับ แมวเยี่ยม ผมชอบ red dot เดี๋ยวพี่ลองดูหน่อยว่ามันเฮ้ยนี่คูณ2ขอยันเลยเอาเป่าเต็ม โอ้โหใครเก็บมาวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยชะ ขอยันดิปกติไม่ได้คูณ2นะแต่ว่าพอดีว่าไปซื้อคูณ2มาเฮ้ยไม่ใช่ต้องใช้คำว่าเปิดออก โอ้ยอุ้ย ตอนนี้ก็ อันนี้คือยัง render ไม่เสร็จหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยทุกคนบอกเกมดิ render ไม่เสร็จปะเนี่ย เมื่อกี้มองเห็น8บิตนะเมื่อกี้ได้เห็นหรือปะ เราเห็น8บิตเหมือนกันไหม render ไม่เสร็จปะเนี่ย อันนี้ปกติอันนี้ <laughs> อันนี้ปกติอันนี้ปกติแต่อันนี้มัน render ไม่เสร็จนี่ใช่ไหม มันแปะไว้ โอ้ย กินปลาดีกว่า โอ้โหกูไม่น่าเลยว่ะน่าจะปั๊มยาไปว่ะเนาะโอ้ ไม่น่าเลยเมื่อกี้เนี้ย สกา grip อะไรนิ่งสุดครับสกาแนะนำเป็น grip airdrop อะ grip airdrop grip ตรงแล้วก็ grip แดงครับ3 grip เนี่ยจะเป็น grip ที่แบบนิ่งมาก grip ที่เหลือเนี่ยต้องใช้การคุมเพิ่มขึ้นละกันประมาณนั้น ถ้าเราอยากคุมนะ อันนี้เพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย ถ้าเราอยากคุมเพิ่มแต่ถ้าหากว่าแบบอยากได้ง่ายๆแนะนำว่าเป็น grip แดง grip ตรง grip ที่อยู่ใน airdrop อะ3 grip เนี่ยคือจะเล่นสบายมาก Let's go ชุดสวยจังจริงน้องบางอ่อนพูดไปสิพูดไปเยอะ พูดเยอะๆน้องโอ้ยดูดิ Rider Kick
Please recall me.
อ่ะ ยังลงไม่ถึงพื้นเลยเพื่อนบอกว่าพี่ดีคอมีแล้ว อุ้ย buggy หนึ่งคันเกมแค่เรา หาสกาก่อน นั่นนะอุ้ยโอ้ต้องอย่างนี้สิ โอ้มี holo ด้วยเดี๋ยวลอง holo สิโอ้มี M4 เอ้ย M4 ทิ้งไปเลย ไม่ได้เล่นหรอก M4 อ่ะเดี๋ยวนี้ใครยังมีใครเล่น M4 อยู่ไหมเดี๋ยวนี้ ใครเล่นกันไว้ M4 อ่ะมันหมดยุคเป็น M4 ไปแล้วน้องนี่นั่นสกาเลยจบเพราะว่าเพิ่งอัพมา ไหนดูสิ อุ้ย อุ้ยสีสวยนะ แต่ก็แอบรู้สึกว่า อีกแล้วแล้วเหมือนมัน render ไม่เสร็จอีกแล้วว่ะตรงเนี้ยเห็นปะ มันแตกๆอ่ะ มันเหมือน render ไม่เสร็จอีกแล้วอะคืออะไรวะมันเป็นปีซึมเหรอวะ เพราะว่าคอนเซปต์ของรอบนี้คือปีซึมไหมมันเป็นปีซึมปีซึมก็คือความแบบว่าความแบบหลายๆมุมอะใช่ไหมที่ผมเข้าใจคือปีซึมคืออย่างนั้นถูกไหม หรือว่ามันเข้าธีมปีซึมปะ เพราะว่าปกติแล้วอะถ้าเป็นปืนอื่นอะ holo มันจะไม่ทำอย่างนี้ไง ลองดูดิ เนี่ยมันจะแบบมีความแบบ ภาพมันจะไม่แตกอะแต่ว่าเมื่อกี้มาพอมันเป็นสกา ภาพมันแตกอะมันหรือว่ามันเป็น หรือว่าเราคิดในแง่ดีเกินไปวะ เนี่ยมันคือสวยอะสวยนะเพราะว่ามันเป็นสีขาวไงรู้สึกว่าซื้อเอ็มจัดมาก็คุ้มดีแต่มันเหมือนแบบมันภาพมันแตกๆอะเห็นปะ เนี่ย มันเหมือนแบบมีความแบบ เหมือน render ไม่เสร็จอะ มันพูดว่าไงดีวะ มันเหมือน render ไม่เสร็จอะ แต่ก็โอเคไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ไปไปไป ก็สวยนะใช้คำว่าสวยแล้วกันสวยดี ก็โอเค red dot อะไรเงี้ยใช้ได้อยู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋วถ้าเอาสวยสุดผมรู้สึก red dot สวยสุด แล้วก็ลงมาก็เหมือนจะเป็นคูณ3อะกำลังดี เฮ้ยผมมีคูณ4นี่หว่า ลองดูคูณ4ดิหาคูณ4ก่อน เอ้ยมันซื้อของไหนเอ้ยตั้ง15ป่าวะ เพราะไอ้ทุกคนไอ้คูณ4มันซื้อไหนวะทุกคนวะ คูณ4อะ อ๋อตรงนี้คือโบสถ์เหรอวะใช่ไหมพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมผมก็ว่าพิพิธภัณฑ์หายไปไหนวะ <laughs> เล่นจนอีเวนต์จะไปแล้วก้อยเอ้ย อ๋อนี่คือพิพิธภัณฑ์ของเราเหรอโอเคโอเคจด เออแล้วเราสวยใช่ เออมันเหมือนภาพมันไม่ชัดอะใช่ไหมน้องไลออนมันเหมือนแบบภาพมันแตกๆอะมันแตกๆอะ ใช่ไหม มันเกะกะตาเกินไปเออมันคือสีมันได้นะมันเป็นสีขาวมันได้อยู่นะแต่มันเหมือนถ้ามันทำแบบภาพไม่แตกมามันจะเป็นอะไรที่แบบ perfect มากนะ ผมมองว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปหาตังค์ดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาคูณ4ดีกว่า10หรอไม่ถึง10คืออะไรอะน้องพี่10ไม่ถึงอะไรนะ เมื่อกี้เราคุยเรื่องไหนนะอะไรคือ10วะทุกคนวะ <laughs> กล้วยแมนก็คืองงละเฮ้ยเพื่อนเฮลละเฮ้ยเพื่อนนั้นเพื่อนรักนายเราอดทนรอไปก่อนนะ เราขอหาอันนี้ก่อน ไม่นกหวีดมันไม่ใช่15หรอคูณ4อ่ะ อ้าวเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่ด้านฮอก โอเคปล่อยเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะ ปล่อยเพื่อนไปก่อนละกัน เฮ้ยเราอยู่ใกล้ป่าวะ เฮ้ยเราก็อยู่ใกล้ทุกคนเราช่วยไหม ช่วยไหมเราช่วยไหม ช่วยดีกว่ามั้ง ช่วยดีกว่ามั้งช่วยดีกว่ามั้ง มาทันอยู่ทันอยู่ มาเพื่อนรักเราเอง อ๋อคูณ40เลยเหรอเวอร์คูณ40เลยเหรอน้องก็พูดเกินไป เอาละเห็นแล้วอยากได้นะเดี๋ยวผมไปช่วยก่อนช่วยเพื่อนก่อน ขอบคุณนะครับ งบหมดแค่นั้นแหละเขาว่าจะไปเลยนะ เอ้ยน้องพี่ชูวันนี้มาไหมน้องพี่ชูมาปะเนี่ยหรือว่าเข้ากาดอยู่ Oh my friends enemies ahead
It's safe here. Save me.
enemies ahead enemy where number 4 Mojo
Watch out!
อ๋อไกลใช่ไหม
There are enemies nearby.
Yes yes อ่ะเบอร์3ไม่ช่วยเพื่อนเหรอ อ๋อเพื่อนมาแล้วเพื่อนเบอร์3มาแล้วเพื่อน
Watch out!
เดินมาละ นู่นนู่นริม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 
Impressive. Watch out! Marked a location.
ในป่าปะ หลังต้นไม้เลยเพื่อน หลังต้นไม้เลย
Watch out!
อ่ะหาไม่ถึงหรอปะ แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
Awesome.
ตั้งงานมีอีกปะ อ๋อตัวนั้นนี่หว่า เพื่อนรักนายมีคูณ4ปะ นายมีคูณ4เหรอปะเพื่อนรัก เราจะได้คูณ4เพื่อนรักนายมีคูณ4แล้วปะเพื่อน love my friends ไม่มีความตรงนี้
Watch out!
เพื่อน love เพื่อน love ครับมีคูณ4ไหมครับ โอ้โห my friend คุณอะไรวะเนี่ย032นายเป็นคนหล่อเลยว่ะ ว้าว thank you
Awesome.
โอ้โห ใช้ได้นะใช้ได้นะ ถึงจะมีความแบบว่า render ไม่ครบแต่ว่าดูดีกว่าคูณ2เยอะนะ ก็มีความเหมือนเดิมทุกคนนะก็มีมันเหมือน render ไม่เสร็จเหมือนเดิมแต่ว่าสีสวยเลยอันนี้ใช้ได้เลยเอาไป10เอาไป10แล้วกันชอบสีนี้ แต่ว่าได้คุณสกาคุณสี่เหรอ ยิงโดนไหมเนี่ย <laughs> โอ้สวยวะเนาะ จริงว่ะ อันนี้สวยว่ะ อันนี้สวยว่ะ ผมว่าเลยเว้ยผมว่ามันไม่ใช่
ไปที่เขตปลอดภัย
มันไม่ใช่ render ไม่เสร็จหรอกแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นธีมเขาไว้ธีมแบบธีมปีซึมหรือเปล่าเดานะ แบบว่าธีมปีซึมอ่ะ เพื่อนรัก เราว่านะเว้ย มันน่าจะกำลังไปชุบเพื่อนเพื่อนรักในมาตรู แนวไงดีวะ คุณเบอร์สอง เราไปดูที่ชุบไหม ในมาตรู ในมาตรู ขึ้นมาเลยเพื่อนรัก6ยังไม่ได้เอามาเลยครับน้องเก่ง6เดี๋ยวรอหน่อยครับ6ยังไม่ได้เอามาเลยเพราะรู้สึกว่าไม่ได้ใช้ ถ้าใช้ก็คือใช้3เลย ออมบรีออมบรีคืออะไรคุณเจวดีเฮ้ยพลักข้างหน้าวะเพื่อน ก็ซัดดิอุ้ยไม่นอกวะ มาเด้โอ้โหไม่ชนเฉยเมื่อกี้หลบได้ยังไงอะ มันหลบหรือเราชนไม่โดนวะ <laughs> มันหลบได้ยังไงวะเมื่อกี้ ทำได้ยังไงอ่ะ อันนี้มัน The Matrix อ่ะมันแบบมันฟิลอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาไม่เข้าวงเหรอวะ มันต้องอยู่ดิ เพื่อนเราเห็นแล้วเพื่อนเฮ้ยใครวะ เออแจ๋ว เพื่อนมีคนมาข้างหน้าเรานะ ตรงนี้
Watch out! Awesome.
นายเห็นยังขึ้นบนเขาแล้วนายเห็นบ้างคนรัก
Watch out!
นายเห็นไหม แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว อ้าวตุยวงโอ้โหเสียของว่ะเฮ้ยตุยวงทำไมอ่ะ คือถามว่าลงได้ไหมลงได้แต่ว่าเฮ้ย เสียงใครเดินมา เอาหนึ่ง โอ้โหปืนปลอมหรือเปล่าวะ ทำไมมันเบาจังอะ
Awesome.
โอเค นัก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  ไปเพื่อน Hey you เออไป ซักผ้าครับ <laughs> โอเคโอเคโอเคมันเป็น ภารกิจแล้วเนาะเข้าใจได้เข้าใจได้
Watch out!
เข้าใจได้เข้าใจได้ เฮ้ย ดาดฟ้าเหรอ เฮ้ย เสียงอยู่ไหนอะ ไม่ได้ยินได้ยินมาทุกคน ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ บินได้ปะ ยี่ฮูไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น ป๊าบ เฮ้ย ไม่โดดได้ไง เฮ้ย เฮ้ย
I'm really sorry.
อ๋อเพื่อนเราเหรอ โดนมาไหนอะ
Watch out!
หลังใครอะมีปะ หลังคือเพื่อนเหรอ
Awesome.
เกือบไม่โดนแกก็เกือบแตกด้วย
Awesome.
ลงแรงมากอะทุกคน
ไปที่เขตปลอดภัย
ทันวงปะเนี่ย เพื่อนล้างวงมาเด้อ เอาดีอุ๊ยเก็บของดีกว่า
Watch out!
เป็นไรเพื่อนมีคนเหรอ
Watch out!
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนใครยิงเรามาเพื่อนรัก สวยเพื่อน โอเคตรงนี้หมดนะ แล้วขวาโอเคครับทราบ อยู่ตรงไหนครับเพื่อนรักโอ้ยเพื่อนอยู่ตรงขอบวงเห็นป่ะเพื่อนรักตรงที่ชุบเพื่อนตรงที่ชุบเลยเห็นป่ะ นายเห็นเหมือนเราหรือเปล่าเธอจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ขอบคุณนะครับอุ้ยขอบคุณคุณเจวลี คุณเจวลีซังขอบคุณมากๆเลยอ่ะอันนี้อารมณ์ไหนเนี่ย ส่งมาของขวัญมาเยอะมากเลย thank you มากๆนะ อุ้ยตรงนี้มีของให้กินด้วยเหรอมีแอปเปิลให้กินด้วยนะ
Watch out! Help!
โอเคเพื่อนเจอ ฉันก็เลยเพื่อนรักชุบได้ไหมครับเพื่อน ชุบได้ไหมชุบได้ไหมเพื่อนรัก โอ้ตรงนี้เยอะมาก
I'm really sorry.
ไม่ work ละ
Watch out!
อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะมากโอ้ย พี่เปิดเอลเรียงไหมครับไม่ครับพี่เปิดแยก ล็อกขาด ล็อกขาดไม่มี ของพี่เปิดแยกค่ะน้องชายกดแยกหมดเลย โอ้เยอะมาก
Watch out!
โอ้ยมันคมจังวะ ใจเย็นเฮียค่อยคุยกันเด้อ เรือเดินแรงเลยเหรออุ้ย โอ้ยเขาชื่ออะไรนะคันซังเหรอ
Nope.
<laughs> ชื่ออะไร <laughs> คันซังแปลว่าอะไรอ่ะทุกคน คันซัง ชื่อเฟียวอุ้ยโอเค ชื่อเฟียวมากอ่ะคันซังอ่ะ เพื่อนรักอยู่ไหนเพื่อนรักลงมา ฉันกำลังไปช่วยนายดูไหนเพื่อนเลย นายปาระเบิดเพื่อนรักตรงไหนที่นายล็อกไว้อะเพื่อน
Watch out!
ไหนอะ โอ้ รู้สึกสกายิงล่วงยากชิบเป่งเลยสกาดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราปลอดภัยกับชุดออนไม่ใช่ออนเนอร์ดิอะไรวะ
Marked a location.
ชุดทองระดับทองใหม่กับสกากดไงแบบว่าพี่แอ๊กไง พี่หน้าแอ๊กโหล่ไงขออนุญาตว่าขำๆ แล้วก็กดเต้นขำ
Victory belongs to us.
ๆ เยี่ยไม่มีโยกหันมาวะ ไม่ต้องทางนี้ด้วยเอาใหม่ น้องซ้ำ เยอะเยอะเยอะ ขอไว้หน่อยครับได้เลยครับ เยอะเยอะ พี่แอ๊กไง พี่แอ๊กขำๆไง เดี๋ยวนึงนะพี่ขอเต้นก่อน เดี๋ยวมันบังที่เต้น แจ๋วเพื่อนรักแจ๋วดีกูด เอาเว้ยโอ้โหมาดิ บอ47แล้วเว้ย ขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญด้วยนะครับอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อฉันได้อะไรมาเนี่ยแล้วนั่นเหรอ โอ้พี่นาแอคก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย56ดีวะ เชด เฮ้ยหล่อว่ะเนาะ ทำไมมันหล่อจังวะถูกใจอ่ะ
Nope.
<laughs> กล้วยแมนถูกใจว่ะ คือหล่อมากอ่ะ